จังหวัดอุดรธานีประชุมคณะทำงานเพื่อติดตามการดำเนินงานขับเคลื่อนการท่องเที่ยวและส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด โดยการประชุมครั้งนี้มีนายณัฐพงษ์คำวงปินรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานการประชุมโดยใช้ห้องประชุมกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมชั้น ห้า อาคารหนึ่งศาลากลางจังหวัดอุดรธานี ซึ่งคณะทำงานตามคำสั่งของจังหวัดอุดรธานีที่ ห้าห้าแปดหนึ่งทับสองห้าหกเจ็ด ลงวันที่ เก้า สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ก็ได้ร่วมกันประชุมเพื่อหารือติดตามการดำเนินงานการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวและส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดอุดรธานี ซึ่งในการประชุมครั้งนี้ที่ประชุมได้ร่วมกันพิจารณาเสนอชื่อและคัดเลือกรูปภาพสำหรับติดตั้งบนแผ่นป้ายเข้าสู่สถานที่ท่องเที่ยว เป็นป้ายยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัด ซึ่งประชาสัมพันธ์เชิญชวนแหล่งท่องเที่ยวจัดทำโครงการขอรับการสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างและซ่อมแซมห้องน้ำสาธารณะเพื่ออำนวยความสะดวกรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายของรัฐบาลเพื่อผลักดันประเทศไทยสู่เป้าหมายการเป็น Tourism Hub ที่สำคัญของโลกโดยมีกลยุทธ์ในการขับเคลื่อนนโยบายด้วยกลยุทธ์เมืองหลักและเมืองน่าเที่ยวเชื่อมโยงเส้นทางการท่องเที่ยวจากเมืองหลักสู่เมืองใกล้เคียงกระจายนักท่องเที่ยวกระจายรายได้ไปสู่ภูมิภาค
ถึงสิบสองลำดับที่
ทำเป็นข่าวได้
ด้านชุดที่สองก็มีเรื่องประชาสัมพันธ์เป็นสนับสนุนกิจกรรมนะครับก็จะเป็นเรื่องของ
จึงขอความอนุเคราะห์จังหวัดอุดรธานีนะคะให้พิจารณานะคะของแหล่งท่องเที่ยวค่ะพร้อมจัดลำดับนะคะความสำคัญ